US official นะครับ offer regret over detention of South Korea นะครับก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยรายงานไปเรื่องของดราม่ามีการประท้วงกันหนักมากเลยนะครับ คือสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำงานก็ ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระกันนะครับแต่ละหน่วยงานเนี่ยโดยเฉพาะยิ่ง immigration นะเรื่องของไอ้คนเข้าเมืองนะครับตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปจับกลุ่มนะครับดราม่ามันคือการไปจับกลุ่มคนงานเกาหลีนะครับร้อยชีวิตแล้วไปกลับจับไม่ใช่จับธรรมดาไปจับในโรงงานนะฮะโรงงานฮุนไดกับ LG นะครับคือโดนพุ่งเป้าเป็นหลักเลยนะฮุนไดกับ LG นะ300 กว่าคนจับไม่พอนะฮะส่งกลับประเทศด้วยนะบอกว่านี่เข้ามาแบบผิดกฎหมายนะครับ โอ้โห มันก็เดือดร้อนเสียนะครับโรงงาน LG ฮุนไดนี่ก็ไม่โอเคเลยนะครับฟ้องนะครับแล้วก็ เรื่องของการชะลอการลงทุนจึงเกิดขึ้นนะครับจริงๆฮุนไดกับ LG มีแผนที่จะขยาย plant นะครับตามนโยบายอยู่แล้วนะครับของสหรัฐอเมริกาที่พูดคุยกับทาง เกาหลีใต้ ปรากฏว่าไม่เอานะครับแบบนี้ไม่ work นะฮะแล้วก็เกาหลีใต้เองก็บ่นนะครับเรื่องของการคุยภาษีเนี่ย 15%เนี่ยก็ยังคุยไม่จบนะเพราะเกาหลีใต้โมโหนะฮะบอกว่าเนี่ยคุณเรียกให้เราไปลงทุนนะฮะแต่พอจะไปลงทุนจริง อย่าพูดถึงว่าลงทุนเลยนะฮะเอาคนงานไปยังไม่ได้เลยนะครับคือมองมุมหนึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการที่จะใช้คนงานอเมริกาให้หมดอเมริกันให้หมดนะครับขาหนึ่งที่ไปจับเนี่ยผมเชื่อเลยนะครับคงคำนวณมาแล้วนะไม่ใช่ความผิดพลาดอะไรทั้งนั้นหรอกคงคำนวณมาแล้วว่าให้พวกคนเกาหลีพวกนี้กลับไปให้หมดนะจะได้ถูกจ้างงานด้วยคนอเมริกันแทนนะฮะอาจจะบางบีบังคับให้ฮุนไดกับ LG นะฮะจ้างคนอเมริกันแทนนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันมีเรื่องของ skill gap นะครับคนอเมริกันเนี่ยก็รู้ๆอยู่นะ skill ก็ ถ้าเทียบกับคนเอเชียเนี่ย อเมริกันกี่คนอ่ะบางทีจะเท่ากับคนจีน 1 คนหรือคนเอเชีย 1 คนนะครับเพราะว่าคนเอเชียเนี่ยทำงานค่อนข้าง multitask นะคนเดียวทำได้ไม่รู้หลากหลายอย่างแล้วก็ทำได้ค่อนข้างเร็วนะ skill gap ในโรงงานเนี่ยบอกได้เลยว่าคนอเมริกันสู้ไม่ได้นะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ local ก่อน แล้วก็พูดเรื่องของการ training นะฮะ training เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่จะเอาอเมริกันมาเสียบเลยนะมันต้องมีการ train การฝึกงานนะครับ ก็ expert ยังขอวีซ่ามาไม่ได้เนี่ยก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีใต้บ่นหนักนะครับบอกว่างั้นยังไม่เซ็นนะไอ้พวกสัญญา10อะไรนะภาษี 15%นะครับบอกว่าขนาดเอาแค่โรงงานที่มีอยู่เนี่ยยังโดนส่งคนกลับเลยนะครับไม่ไหวนะฮะล่าสุดครับรองรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณคริสโตเฟอร์ลันดอลนะครับเขาออกมาพูดแล้วครับออกมาขอโทษนะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับบอกว่า ต้องแสดงความเสียใจจริงๆนะครับแล้วก็พร้อมครับที่จะเปิดนะฮะให้เกาหลีใต้นะ คนงานเกาหลีใต้ 300 กว่าชีวิตที่โดนส่งกลับไปนั่นนะกลับมาทำงานเหมือนเดิม และจะไม่มีการโดนแบ็คลิสต์จะไม่มีการโดนทำโทษ โดน punishment โดนเก็บอะไรทั้งนั้นนะครับ สามารถกลับมาได้ปกติแล้วนะฮะเพราะว่าก็เห็นด้วยนะครับว่า ทางเกาหลีใต้เนี่ยมาลงทุนแล้วก็เตรียมพร้อมจะลงเพิ่มนะฮะตอนนี้เงินสำคัญสุดนะฮะพอ LG กับฮุนไดกำลังจะลงเงินเพิ่มเท่านั้นแหละนะครับสหรัฐอเมริกาก็กวักมือเรียกงั้นกลับมานะครับแล้วก็คนงาน316ชีวิตเนี่ยที่โดนส่งกลับไปนะเนี่ย316ชีวิต เกาหลีใต้ที่ส่งไปเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับก็ไม่มีการลงโทษอะไรทั้งนั้นนะฮะก็กลับมาทำงานปกติได้นะฮะแต่ว่าความรู้สึกนึงคือมันเสียไปแล้วนะครับมี ความไม่พอใจอยู่หลายต่อหลายจุดนะฮะแล้วก็ไม่รู้กลับมาจะมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าติดตามนะสำหรับเคสเกาหลีใต้แล้วก็เคสสหรัฐอเมริกานะฮะนอกเหนือจากนี้เกาหลีใต้เนี่ยก็ไม่ได้มีกฎหมายที่เอาไว้โควต้ายกเว้นไอ้พวกโควต้าวีซ่านะเหมือนอีกหลายๆประเทศในเอเชียนะฮะประเทศที่ได้รับโควต้าพวกนี้มีอะไรบ้างมีออสเตรเลียสิงคโปร์ชิลีนะพวกนี้เนี่ยมีโควต้าเรื่องของการเข้าเข้าออกแต่เกาหลีใต้ไม่มีนะเกาหลีใต้ก็ยังต้องดำเนินตามขั้นตอนปกติไปขอวีซ่าอะไรกันไปนะฮะซึ่ง เรื่องนี้เกาหลีก็พยายามจะหยิบยกมาพูดคุยนะแต่ว่าอเมริกาไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับ